สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ Blessing House at Wow Action คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะก็จะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หลายท่านตอนนี้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่กับครอบครัวนะคะที่ต่างจังหวัดที่ในเมืองนะคะที่บ้านของท่านแต่สำหรับคนที่ไปทำมาหากินหรือไปทำงานต่างถิ่นตอนนี้ต้องมีการคุมเข้มไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้หรือถ้าเข้าไปในบ้านของตนเองก็ต้องมีการกักตัว ไม่ว่าสถานการณ์ต่างๆในโลกนี้มันจะเกิดขึ้นและจะทำให้เกิดปัญหาอะไรก็ตามแต่ในความรักของพระเจ้าวันนี้ ช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงเดือนที่เราจำเป็นจะต้องให้เกียรติยศต่อพ่อแม่ด้วยนะคะทำให้ความรัก ความสามัคคีธรรมในครอบครัวกลับขึ้นมาดังนั้นคุณผู้ชมคะขอบคุณพระเจ้าที่มีเทศกาลสงกรานต์ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เราได้มีคุณพ่อคุณแม่ซึ่งมนุษย์ทุกคนเกิดมามีผู้สร้างและผู้สร้างคือพระบิดาทรงสร้างเรา นะคะแล้วก็ประทานคุณพ่อคุณแม่ให้กับแต่ละคน และพี่น้องที่แต่ละคนจะต้องเกิดมาในท้องเดียวกันพระเจ้ากำหนดไว้แล้วว่าใครจะเป็น พี่น้องของเราใครจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราใครจะอยู่ในวงญาติวงตระกูลของเรา คุณผู้ชมคะวันนี้ขอบคุณพระเจ้าเราระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้านะคะในพระธรรมเอเฟซัสบทที่6ข้อ1ถึง3นะคะบอกกับเราว่าฝ่ายบุตรจงนบนอบเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะกระทำอย่างนั้นเป็นการถูก จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้านี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่มีพระสัญญาไว้ด้วยเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนนานที่แผ่นดินโลก คุณผู้ชมคะ ในพระธรรมของพระเจ้าหนุนใจเรา บางท่านระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่บางท่านคุณพ่อคุณแม่หรือท่านใดท่านหนึ่งได้ล่วงหลับไปแล้วและในความเชื่อในคริสตชนเราเชื่อว่าเมื่อเราออกจากวิญญาณเราออกจากร่างเราจะได้ไปพบกันที่เมืองบรมสุขเกษมแล้วเราจะไปอยู่กับพระเจ้าที่เมืองสวรรค์นะคะ คุณผู้ชมคะเมื่อเรายังไม่ตายสำหรับคนที่ยังไม่จากโลกนี้ไปยังมีชีวิตอยู่ จำเป็นอย่างยิ่งค่ะถ้าเราจะมีอายุยืนยาวนานนี่เป็นคำสั่งของพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นพระบัญญัติที่บอกว่าให้เราให้เกียรติแก่บิดามารดาของเรา โดยเฉพาะเราทั้งหลายที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า ผู้รับใช้พระเจ้าส่วนมากนะคะเราจะไปรับใช้พระเจ้าออกทำงานนะไปประกาศไปหนุนใจไปเยี่ยมเยียนแต่บางคนบางท่านไม่มีเวลาจะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ ไม่ว่าเทศกาลอะไรแต่ก็ยังบอกว่าเราจะรับใช้พระเจ้า ในพระวจนะของพระเจ้านะคะ บอกกับเราให้เราแยกประเภท แยกวาระ เรื่องของครอบครัวต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เราเข้าไปดูแล ถ้าเราบอกว่าเรารักพระเจ้า เราทำงานเพื่อพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่ให้เกียรติแก่บิดามารดา ไม่เชื่อฟัง ไม่เห็นแก่ท่าน ภาษาที่แรงหลายคนบอกว่าไม่เห็นหัวพ่อแม่เลย ทำแต่งาน ไอ้ตรงนี้ต้องกลับมาพิจารณาตัวเอง เพราะวันหนึ่งถ้าท่านกลับไปอยู่กับพระเจ้า เราก็จะเสียใจ ดังนั้นเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เราทำ คุณผู้ชมสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณท่านได้ จากการหนุนใจ จากทรัพย์ที่มีอยู่ จากการกอดบอกรัก บอกขอโทษ หรือขอคำอวยพร หรือขอคำอธิษฐานจากท่านได้ หากคุณผู้ชมมีคุณพ่อคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่เสียชีวิตไปนะคะ ช่วงเทศกาลนี้ เราเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะโทรศัพท์หรืออยู่กับท่าน อยู่กับคุณพ่อคุณแม่และขอพร เพื่อเราจะเป็นผู้ที่อายุยืนยาวนานและไปดีมาดีบนแผ่นดินโลก นี่ก็เป็นคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า นอกจากเราจะรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิด เราจึงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเรา เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ดังนั้นทั้งหมดนี้ขอหนุนใจคุณผู้ชมค่ะ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า เทศกาลสงกรานต์คุณผู้ชมจะมีความสุขไม่ว่าจะได้กลับไปที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่พักที่คุณผู้ชมได้อยู่ ขอให้สงกรานต์นี้คุณผู้ชมมีความสุขมีการคืนดีกับครอบครัว มีสิ่งดีที่จะมอบซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ